ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับท่านปริญญาตลาดโสนะครับนายกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะครับท่านก็ได้ความรายตัวกับพี่น้อง
ครับพบกับเรานะครับช่องพลายสารวินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกอย่างหนึ่งครับ เพราะว่า
เราทุกท่านนะครับโอกาสได้ร่วมทำบุญในการสร้างอุโบสถก็เป็นโอกาสต่อไปนะครับ
มีท่านผู้ใหญ่ จากอำเภอ ท่านนายอำเภอมา
กฐินก็ยังไม่มีคนใดจองเนาะ
เพนอยู่ที่วัด แจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับ
ยังไงก็
วันนี้ก็มีช้างมาหลายเชือกอยู่นะครับ
ครับ ฝากไว้เป็นพิจารณาอีกท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตแนะนำครับท่านรัชตะธัญญาวุฒินะครับท่านรัชตะธัญญาวุฒินะครับที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎร
มาต้อนรับท่านนายอำเภอนะครับ ครับ มาต้อนรับท่านนายอำเภอครับกับคณะนะครับ
และประธานบริษัท
ที่จะมาเพนอยู่ที่วัดแจ้งสว่างนะครับ
วันเอเชียทัวร์จำกัดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาสุรินทร์ ก็ ต้องขอบคุณท่านท่านทั้งหลายที่ชวนผมมาทำบุญ
ครับท่านจะมาเพนอยู่ที่วัดแจ้งสว่างนะครับ
จะสร้าง พระอุโบสถให้แล้วเสร็จนะครับ
กับคณะ
ก็ยังไง ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่าง
น้องนินนี่ใช่ไหมครับนี่
ครับผมน้องมินนี่ครับผม
ครับ น้องมินนี่นะครับ ช่องน้องมินนี่ขี้ดื้อนะครับ
การท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎร และประธานบริษัทวัน
ก็มา
พอไม่ได้เอา
เอเชียเวนเจอร์จำกัด
พวกพลายพลายอะไรนะพลายสารวินมาเหรอครับผม
ใช่ครับ เพราะว่าว่าจะเอามาอยู่ครับ แต่ก็
ก็มาไม่ทัน
มาไม่ทันครับ ก็เลยมาแต่ควานครับ
ครับผม ครับ
ครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ
ครับฝาก ครับผม ไปรัก
ช่อง ช่องพลายสารวินนะครับ
ครับผมฝากแม่ เอฟ ซี ติดตามช่องพลายสารวินด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
อาลีโซสวัสดี
เพราะว่าเป็นช่องใหม่นะครับ
อาลีโซอาลีโซสวัสดีครับ
เอารีสอร์ทสวัสดีเร็ว อ่า วันนี้แล้วก็มีช้างมาประมาณ เจ็ดแปดเชือกอยู่นะครับ แต่ก็ยังมาไม่หมดนะครับ ต้องรอ ท่าน นายอำเภอกับคณะครับ จะมาเพลแล้วก็ จะมา อันนี้สร้างอุโบสถอีกนะครับ เพราะว่าอุโบสถของเราก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องรอ ให้แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยมา ให้กำลังใจนะครับ ช่วยมา สมทบทุนครับ สร้างอุโบสถครับ วันนี้วัดแจ้งสว่างของเราก็ กำลังจะสร้างอุโบสถครับ กำลังสร้างยังไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าต้องรอปัจจัยหลายอย่างนะครับ ครับนี่ครับบริเวณวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในโครงการของคชศูนย์คชศึกษานะครับ
ครับนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
พี่พลายลีโอนะครับ เชือกนี้ครับพลายลีโอครับ
ช่วยเป็นที่ ให้ให้เด็ก
นี่ก็มาต้อนรับ นายอำเภอนะครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ปวารณาตัวนะครับ ว่าจะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างอุโบสถ
ครับ
ให้แล้วเสร็จนะครับ
ก็มาหลายเชือกอยู่นะครับตอนนี้
ท่านพัชราพุทธิชาตินะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ก็มีช่องน้อง
บริษัทไกออโลจิสติกจำกัดและกรรมการผู้จัดการบริษัท
เจนนี่นะครับ
สยามโอเชียนเทสจำกัด คุณ ก็เป็นสยามโอเชียนแคส
รีโซเป็นหนุ่มแล้วครับตอนนี้
ที่ทำการคุ้นๆนะครับกับทั้งสี่ท่านนะครับ อีกท่านหนึ่งวันนี้ที่ได้มาร่วมในการต้อนรับท่านมีภารกิจจะไปตรวจราชการต่อที่บ้านหนองดำนะครับ
ของ เจนนี่นะครับ
นั้นก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
มารอ
สรัญญพัฒน์
นายอำเภอนะครับกับคณะนะครับ
แสงจันทร์ครับปลัดอำเภอท่าตูมนะครับได้
มาเพลอยู่ที่วัดแจ้งสว่างนะครับ
พบปะพี่น้องชาวบ้านตะกลางครับคุ้นหน้าอยู่แล้ว
นี่ก็เป็น
กราบนมัสการเจ้าวาดวัดแจ้งสว่าง
น้อง
คณะผู้ประสานงาน
น้องหมวยใช่ไหมครับนี่ครับพ่อควาน
ผู้นำชุมชนพ่อแม่พี่น้องบ้านตากลางที่เคารพทุกท่านค่ะ
ครับ
วันนี้ดิฉันนางสรัญญพัฒน์แสงจันทร์ปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบตำบลกระโพ
น้องหมวยนะครับ แล้วก
ได้รับมอบหมายจากท่านรองรัฐจงอิสระ
็ สวัสดีฟาน
นายอำเภอท่าตูมให้มาต้อนรับคณะ
ชื่อน้องอะไรครับ
แล้วก็
ครับสวัสดีครับ
เตรียม การมอบบ้านกาชาดซึ่งท่านผู้ว่าราชการมีกำหนดที่จะมามอบในวันที่ ยี่สิบ ซึ่งปีนี้
ชื่อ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 น้องอะไรครับนี่
ทางตำบลกระโพ ได้รับการสร้างบ้านกาชาด
อ๋อจูลีน่าครับโอ้ลืมชื่อครับแต่ก่อนก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับ
บ้าน หนองดำกลางสนั่นขุดอำเภอ
กับพ่อพายทองดีครับแต่ก่อน
ก็จะมีพิธีมอบในวันที่ ยี่สิบ วันนี้ก็เลยได้มาต้อนรับคณะก็ ทุกท่านน่าจะรู้จักแล้วเนาะถ้าพูดถึงชื่อจริงอาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่า
ครับมีแค่นี้แหละครับมีประมาณเจ็ดแปดเชือกนะครับ ที่มาต้อนรับ
ที่นั่งอยู่นี้ถ้ามีช้างต้องรู้จักกับปอสาว
ท่านนายอำเภอนะครับ กับคณะนะครับ
เพราะว่าถ้าใครไปติดต่องานถ้าเกี่ยวกับเรื่องช้างเนี่ย ต้องรู้จักปอสาวทุกคน ก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีแล้วก็มาได้มาต้อนรับคณะ
ครับตอนนี้ก็
ถึงตอนเช้าอากาศฝนจะตกนิดหนึ่งแต่ว่าตอนนี้อากาศเป็นใจมาก
ยังรอ ท่านนายอำเภอนะครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้แล้วก็ได้มา ถวายเพล ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดี
มาเลยแล้วบ่เนี่ย อำเภออยู่แล้วบ่ สองคนแล้วโอ้สองวัดแล้วบ่
กับโอกาสนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแด่คณะของท่านนะครับ
อ๋อครับ ตอนนี้ก็ท่านนายอำเภอก็ ได้ขึ้นไป
ทางวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางโดยท่านพระอธิการอดิศักดิ์อัคควังโสเจ้าอาวาสตลอดทั้ง
ถวายภัตตาหารเพลกับ เจ้าคณะกับ
ผู้นำชุมชนพี่น้องชุมชนพุทธศาสนิกชน
พี่ๆเพื่อนๆ ชาวบ้านตะกลางของเรานะครับ
ขอ มอบ องค์พระประธานบูชาแด่คณะท่านนะครับ ก็สวยงามนะครับโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับ
ตอนนี้ช้างของเราก็ได้ทยอยกลับไปนะครับ
ได้เป็นตัวแทนมอบนะครับ
ต้องไปติดบารอบนี่ก็โว้ยแปะเล็ดก็บารอบ
ท่าน รับ รับกับ
กลับแล้วนะครับกลับแล้วใช่ไหมครับ
รับกับหลวงพ่อเลยนะครับรับกับเจ้าวาดนะครับ
ครับรับนายอำเภอเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็ว่านึกว่าท่านยังไม่มานะครับตอนนี้ก็ ท่านขึ้นไปบนวัดแล้วนะครับ ก็มา ถ่ายให้
กับมอบแด่ท่านจารุเตชะป้อม
เพื่อนๆพี่ๆดูช้าเกินไปนะครับเพราะว่า
นะครับ ขอ
ท่านขึ้นไป
พระคุ้มครองรักษาท่านนะครับผู้ชำนาญการประจำสมาชิกวุฒิสภาและที่ปรึกษาสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ
บนวัดแล้วนะครับ ฮะ กลัววะ
ท่านปริยา ตลาโสนะครับอุปนายกสมาคมแห่งชาติวัดพระปกเกล้าท่านรัชตะธัญวุฒินะครับที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรและประธานบริษัทวันเอ็กเซเว่นเจอร์จำกัด
ครับ ตอนนี้พ่อพลายของเราก็ไม่ได้มานะครับ มาแต่ฟานนะครับ <laughs>
และสุดท้ายท่านวัชรวุฒิชาตินะครับ
พ่อพลายยังไม่ได้มาเลยครับ พ่อพลายยังรออยู่นะครับรออยู่ที่บ้านแหละ
ท่านปลัด ด้วยครับเรียนเชิญคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเอาเอาเอาแม่อะไรนะ
ธัญพัฒน์สังจันทร์นะครับ
แม่คำแม่คำ
แม่คำไปหาพ่อพลายด้วยนะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นพระประธานสำหรับบูชานะครับ
ไปหาพ่อพลายสารวินด้วย ตอนนี้พ่อพลายสารวิน
ขอพระคุ้มครองขอบุญรักษาเทวดาปกป้องท่านทุกคนนะครับวันนี้ที่ได้มา
อ้วนมากเลย ให้ไป หา
ร่วมงานบุญนะครับ
พ่อพลายด้วยเด้อ วันวันวันหลัง
ท่านที่เคารพครับ
เดี๋ยวให้
ท่านคณะศึกษาดูงาน
ใช่ครับตอนนี้ก็ฝน
ผมขออนุญาตนำเรียนถึงประวัติความเป็นมาของวัดแจ้งสว่างบ้านปราสาทของวิเศษ
ตกได้ประมาณกี่วันนะสามสี่วันเนาะ ตกติดต่อกันเลย
เพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้แก่ท่าน
อันนี้ก็เป็นอุโบสถ ที่จะสร้างใหม่นะครับ
วัดแจ้งสว่างบ้านปราสาทตั้งขึ้นเมื่อวันที่สามสิบ
อุโบสถ วัดแจ้งสว่างนะครับ
มกราคม
กำลังสร้างใหม่นะครับยังไม่เสร็จนะครับ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตั้งอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบหกบ้านปราสาทนะครับหมู่ที่สาม
ก็เป็นหมู่บ้านช้างครับ
เก้าตำบลประโคน
ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
จังหวัดสุรินทร์
เวลามีงานมีอะไรก็ จะมา
ชาวบ้านที่นี่ได้พากันตั้งถิ่นฐานนะครับตั้งบ้านเรือนในบริเวณหมู่บ้านมาตั้งแต่ก่อนนั้นมีแต่ป่านะครับเป็นป่าดงดิบเป็นป่าอุดมสมบูรณ์เป็นป่าไม้เป็นป่าดงสายทอนะครับ
รวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณนี้เลยครับ แต่ก่อนก็เป็นโบสถ์อย่างนี้นะครับ
ชาวกวยเป็นกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรม
เป็นโบสถ์อย่างนี้นะครับ
มีขนบธรรมเนียมประเพณีมายาวนานรักความสงบรักความเป็นอิสระมีอาชีพเลี้ยงช้าง
ก็มีการ สร้างขึ้นใหม่นะครับ
และก็ให้การทำการเกษตร
เป็นโบสถ์หลังใหม่นะครับนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับ
มีความรักสมัครสมานสามัคคี
เพราะว่ายัง
วัดแจ้งสว่างเป็นวัดที่
รอปัจจัยอยู่นะครับ
สถานที่ตั้งมาตั้งแต่ในอดีตเดิมนั้นก็เป็น
ปัจจัย
สถานที่ให้การศึกษาคือให้การเรียนการสอน
ยังไม่อันนี้นะครับ ยังไม่พอนะครับ
ระดับชั้นป หนึ่งถึงป สี่
เพราะว่าต้องใช้เวลาหลายปีอยู่นะครับ
นะครับ ต่อจากนั้นเมื่อมีโรงเรียนแล้ววัดก็
จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ
เป็นวัดอิสระนะครับโรงเรียนก็ได้แยกออกไปที่นู่นปัจจุบันก็จะมีเพียง
อุโบสถหลังใหม่ของวัดแจ้งสว่างนะครับ
เป็นวัดนะครับซึ่งเป็นที่พักของพระภิกษุสามเณรเป็นที่
เดี๋ยวเราไปถ่ายพ่อพลายชุมพลให้ พี่ๆดูนะครับเพราะว่าแต่ก่อนก็เคยไป
ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวพุทธนะครับ ด้านทิศเหนือนั้นจรดที่เอกชนนะครับทิศเหนือด้านนี้นะครับด้านทิศใต้
แห่งานกับ พ่อพลายทองดีอยู่นะครับ แห่งานกับพ่อพลายทองดีครับสมัยก่อนครับตั้งแต่พ่อพลายทองดียังไม่ล้มนะครับ
จรด ทางสาธารณะ ด้านทิศตะวันออกก็เป็นทางสาธารณะซึ่งเป็นทาง หลวงชนบทไปทะลุได้ที่อำเภอชุมพลบุรีไปทัดตูมไปสุวรรณภูมิไปร้อยเอ็ดไปได้หลายนะครับ และก็ด้านทิศตะวันตกก็จรดที่เอกชนนะครับ ส่วนเสนาสนะนะครับ อุโบสถหลังเก่านั้นมีความกว้างหกเมตรนะครับหลังเก่าเล็กๆที่ท่านเห็นแต่เดิมนะครับ
วันนี้เป็นพ่อพลายชุมพลนะครับ
ความยาวเก้าเมตร สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
เป็นพ่อพลายชุมพลนะครับ
นะครับ วัดแห่งนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่สี่เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า
งายาวมากเลยนะครับ
ศาลาการเปรียญนะครับ
แต่ก่อนก็เคยไปแห่งานกับพ่อพลายทองดีอยู่นะครับ
อยู่ด้านนู้นนะครับก็จะมีความกว้างหกเมตรยาวสิบหกเมตรนะครับ
ตั้งแต่พ่อพลายทองดียังไม่ล้มนะครับ
สร้าง ยาวยาวสิบแปดเมตรสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นกุฏิสงฆ์นะครับกว้างสิบหกเมตรยาวยี่สิบห้าเมตรสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ไปแห่งานด้วยกันประจำครับ ไปแห่งานโอ้ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ
นะครับ
กับพ่อพลายชุมพลไปแถวภาคเหนือ ไปแถวภาคกลางก็ไปด้วยกันนะครับกับพ่อพลายทองดี
ศาลาอเนกประสงค์นะครับ ก็ กว้างหกเมตรยาวสิบหกเมตรนะครับแล้วก็วัดแห่งนี้นั้น
วันนี้พ่อพลายชุมพลของเราก็
ก็มี เจ้าวาดมาแล้วทั้งหมดสิบสามรูปด้วยกันนะครับปัจจุบัน
อ้วนมากเลยนะครับ อยู่ไม่นิ่งนะครับ
ก็คือพระอธิการอดิศักดิ์อัครวังโสนะครับก็ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนะครับ
เต้นอย่างเดียวนะครับ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านได้
เต้นอย่างเดียวนะครับ พ่อพลายของเรา
กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
พ่อพลายชุมพลนะครับ อ้วนมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะตกมันตอนไหนนะครับตอนนี้ ดูดูอาการแล้วก็
ขอเชิญทุกท่านประนมมือกับน้อมจิตน้อมใจระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
เนี่ยนะครับประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ ตกแน่นอนนะครับ ดูดูอาการแล้ว ครับวันนี้ก็มา วัดแจ้งสว่างนะครับ มาต้อนรับท่านนายอำเภอนะครับ ท่านมาเพลอยู่ที่วัด แจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับ ว่าจะมาทันก็ท่านก็ขึ้นไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็มีช้างมาต้อนรับท่านประมาณ เจ็ดแปด เชือกนะครับ ก็ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะครับ ว่าจะมาทัน ก็ไม่ทันนะครับ ท่านขึ้นไปวัดก่อนแล้ว ก็ได้แต่ อัปเดตพ่อพลายชุมพลของเรานะครับ ที่เคยไปแห่งานกับ
ครับ ปัจจัยที่เป็นพระป่า
พ่อพลายทองดีนะครับ
มียอดมาถวาย
ว่าจะเอาพ่อพลายสารวินมาก็
ขณะนี้สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
มัน
บาทนะครับก็จะถวายวัดทั้งหมดนะครับ
ก็มาไม่ทันนะครับ
อันนี้ก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุนะครับ กับคณะของท่านด้วยนะครับ ครับ
ครับ
ครับแล้วก็
คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ขอเชิญทุกท่านกราบนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เป็นช่องเล็กๆครับ ช่องพลายสาละวินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับไหว้พระพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปให้
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท
พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ ให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ
มิ